สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ สวัสดียามเช้านะครับทุกคน เอ้ยเขาต้องบอกว่าสายแล้วสินะฮะ ยินดีต้อนรับนะฮะเข้าสู่ช่วง
<laughs>
Chill Life กับพวกเรา Chill Guide เหมือนเดิมนะครับผมกับเบส Chill Guide คนเดิมครับ
และเชอรี่ชิวไก่ค่ะ
ครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านสับปะรดนะฮะผม
ใช่ที่พักที่จะมาแจกความน่ารักสดใส
ใช่สีสันนี่เรียกว่าฉูดฉาดนะ
เออก็คือแบบว่าเป็นแบบคือฟังชื่อก็รู้สึกว่ามันน่ารักใช่ไหมเออ
ฮะ คือสับปะรดอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีความแบบเปรี้ยวจี๊ดอะไรนิดนึงอมหวานนิดนึงนะฮะใช่ป่ะตามชื่อเลยเนาะ
เออ เออ เอ อ ใช่ ถูกต้องเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศข้างในเห็นด้านนอกแบบดูขาวๆแบบนี้จะบอกว่าข้างในนี่สีแบบโป้งปังปุ้งปังมากๆ
อ่ะ ครับ อะไรปืนหรือเปล่า
<laughs> แบบสี
ข้างในมีปืนตั้งอยู่ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่คือสีสันมันแบบว่าปุ้งปังอะไรอย่างเงี้ยแบบมันปังมากคือสีสันแบบน่ารักใช่นะคะแล้วก็ส่วนที่มาของชื่อสับปะรดเนี่ย
อ๋อ มันปัง ครับ
เขาบอกว่าเดิมทีตรงเนี้ยมีต้นสับปะรดเยอะแบบเป็นไร่เลยเฮ้ยไร่สับปะรดนี่จะไม่มีเลยนะเพราะว่าไปสับปะรดไปให้หมดเนี่ยก็เลยไม่มีสับปะรดเลย
อืม เดี๋ยวเราจบไลฟ์กันแค่นี้เลยนะครับผม
ไม่ใช่ก็มีไร่สับปะรดอยู่นะคะไร่นะคะแล้วก็ตอนนี้ก็ยังมีต้นสับปะรดอยู่แบบเยอะแยะเลยเดี๋ยวเชอรี่จะพาไปดูไม่
ครับเป็นสับปะรดทะเลเนาะไม่ใช่สับปะรดแบบเป็นผลที่เรารับประทานกันนะเพราะมันอยู่ใกล้ทะเลนะฮะ
เออ ใช่ก็เลยเป็นสับปะรดทะเลว่ายน่ารักน่ารักนะคะส่วนบริเวณที่เราอยู่ตรงนี้นะคะก็เป็นพื้นที่ส่วนกลางหรือว่าเป็นล็อบบี้แล้วก็เป็นร้านอาหารนะคะของตรงนี้นี่เข้า
ครับผม ครับผม ใช่ที่นี่เขามีร้านอาหารด้วยใช่ไหม
ถูกต้องนี่ร้านอาหารแบบว่าใหญ่โตโออาและที่สำคัญคือต่อให้ไม่เป็นแขกที่เนี่ยก็สามารถเข้ามาทานได้ด้วยนะคะ
ใช่ไหมฮะ ครับ เปิดให้บริการตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ก็เปิดตั้งแต่เช้าเลยนะคะสมมติว่าใครอยากจะมาทาน breakfast อะไรเงี้ยก็มาที่นี่ได้ตั้งแต่7 โมงเลยแต่ว่าถ้าสมมติว่า
7 โมงถึง
ก็7 โมงจนถึง3 ทุ่มเลย
อ๋อ last order คือ3 ทุ่ม
ใช่แล้วก็คือ2 ทุ่มครึ่ง
2 ทุ่มครึ่งอ๋อครับ
ถูกต้องใช่ค่ะแต่ก็ไม่ต้องกลัวเพราะว่าตรงเนี้ยอยู่ใกล้หาดทรายแก้วมากๆมากๆ
เหรองั้นเราก็เหมือนกับว่าสามารถพักที่นี่แล้วก็เดินไปหาดทรายแก้วได้เลยถ
ใชู่
กไหม
ห่างเพียงแค่50 เมตร
50 เมตรก็ไม่ไกลนะใช่
ก็คือแบบ ใช่ก็คือสามารถเดินไปได้นะคะ
วิ่ง100 เมตรอะไรอย่างเงี้ยก็ยูเซนโบวิ่งไป6 วิถึงใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่กี่วินะ9 วิใช่ไหม
แกวิ่งไปคนเดียว
อันนี้หารครึ่งก็ถ้ายูเซนโบมาวิ่งเนี่ยก็3 วิก็ถึงแล้วนะเอ้ยหก
โอ๊ยคิดเลขไม่ทัน
ประมาณเท่าไหร่อะ เขาวิ่งประมาณ10 วิไงเพราะฉะนั้นถ้าวิ่งไปเนี่ย5 วิก็ถึงแล้วนะฮะ
อ่า ความวิศวะมาเต็มเต็ม <laughs> นะคะนี่แล้วตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศของห้องอาหารนะคะเห็นไหมว่าแบบพวกเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างเงี้ยเขาใช้สีสันแบบน่ารักสดใสอ่ะ
<laughs> ครับ เป็นฉูดฉาดนิดนึงนะใช่ไหม
อ่านะคะก็จะมีความแบบว่ามีกลิ่นอายของความเป็นวัยรุ่นนู่นนี่นั่นและที่สำคัญคือเขาบอกว่าที่เนี่ยต้อนรับกลุ่ม
ครับผม
LGBT ด้วย
อ๋อ แสดงว่าแบบถ้า LGBT มาเนี่ยเขาก็สามารถแบบ ได้รับการบริการเนี่ยที่เท่ากับทั่วๆไปเลยใช่ไหมดีดีเนาะ
ถูกต้องใช่คือเขาเหมือนว่ามีธงแบบติดไว้เลยนะคะว่าแบบว่าแบบกลุ่ม
อ่าฮะ
LGBT เนี่ยหรือว่าเป็นกลุ่มเขาเรียกว่ารักข้ามเพศอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถมาพักได้ก็คือก็จะแบบมีการให้ความดูแลืที่แบบเป็นไฮไลท์ของที่นี่นะคะแต่ว่าที่อื่นเขาก็ต้อนรับเหมือนกันแต่ว่าที่นี่เขาแบบมีธงชัดเจนเลยแบบว่าสามารถเห็นแล้วรู้สึกว่าอุ่นใจนะคะแล้วก็เดี๋ยวลำดับต่อไปเนี่ยเราก็จะเข้าไปที่นี่แล้วบ้านสับปะรด
ครับ อ ม อ๋อ ครับ ครับ ครับผม ครับ
นะคะก็แวะสวัสดีเพื่อนๆนิดนึงนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาไหนเบสย้ำซิว่าแบบเราอยู่ที่ไหนกัน
สวัสดีทุกคนเลยนะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านสับปะรดนะครับอยู่บริเวณใกล้กับหาดทรายแก้ว
อืม
เดิน50เมตรเท่านั้นนะฮะอยู่บริเวณอ่าวเนี่ยเขาเรียกอ่าวสับปะรด
อ๋อจริงเหรอ
นะครับผม
โอ้ยมีแต่ผลไม้เมื่อวานมันอ่าวน้อยหน่า
ใช่ อันนี้อ่าวสับปะรดนะ
เออนะคะก็เอามาฝากเพื่อนๆได้เหมือนกันเพราะว่าแบบว่ามันน่ารักจริงๆเออราคาก็น่ารักด้วย
<laughs> ครับผม ใช่ ใครที่ชอบสีแบบฉูดฉาดอะไรอย่างนี้นะนะฮะ
อืมเขาบอกว่าส่วนใหญ่ก็จะแบบเป็นวัยรุ่น
อือฮึวัยรุ่นมาพัก
ก็จะเป็น feel แบบแบบวัยรุ่นอ่ะแบบน่ารักอ่ะเนาะเออ
ครับ คือบ้านเขาจะเป็นแนวแบบที่พักอะหมายถึงที่พักอะเขาจะเป็นแนวแบบบังกะโลอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเป็นหลังๆเนาะ
เออ ใช
นะฮะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าพูดเดี๋ยวไม่เห็นภาพนะฮะ
่ ใช่แล้ว
คืออย่างที่เชอรี่บอกไปตอนต้นนะครับว่าข้างนอกเนี่ยเขาก็จะเป็นสีขาวหมดเลย
อืม
แต่ว่าลูกเล่นเขาอยู่เนี่ยอยู่ที่ข้างในของห้องนะข้างในของตัวห้องเขาก็จะมีสีสันตกแต่งแต่ละห้องเนี่ยจะไม่ซ้ำกันเลย
เออใช่ซึ่งเดี๋ยวห้องแรกที่เราไปดูเนี่ยก็จะเป็นห้องใหญ่สุดของที่นี่นะคะก็คือเป็นห้อง
นะครับ ครับผม
Family นะคะจุ6คนด้วยกัน
ครับมากันเป็นครอบครัวแล้วฮะ
ป่ะ เอ้ยตอนแบบว่าเข้ามาที่นี่แบบจะนึกถึงเพลงนี่เลยอะ
เพลงอะไร
มีตาหลอบตัว <laughs> มีตัวหลายตา
<laughs> นางเป็นอดีตสันทนาการนะครับ
ฮุลาฮุลา
หัวหน้าสันทนาการนะครับ
สับปะรดสับปะรดอ่ะทำไมล่ะไม่มีเหรอมหาลัยไม่มีร้องเหรอ
อืมผมไม่ค่อยเข้ากิจกรรมอะไรเท่าไหร่อะของมหาลัยอะ <laughs> หน้าตาเป็นนักกิจกรรมมากไหมอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะสอนร้องเพลง <laughs> นะคะนี่ก็คือบ้านสับปะรดของเรายังไม่เจอต้นสับปะรดเนาะเดี๋ยวไว้เจอต้นสับปะรดแล้วแบบจะชี้โพงให้ดูอ่ะนี่ไง
<laughs> ครับ ใช่
คุณม้าพยศบอกแล้วนะคะนึกถึงเพลงสับปะรดสับปะรด <laughs> นะคะ
ว่าสองคนนี้นี่นะฮะ
นะเนี่ยก็จะมีความ
เมื่อกี้บอกชี้โพรงสับปะรดไม่ใช่กระรอกนะฮะ
<laughs> ชี้โพรง นี่ก็จะมีความแบบว่าร่มรื่น
ใช่นะ
ต้องระวังหกล้มนะ
เขาเรากำลังเดินถอยหลังอยู่นะฮะ
เพราะว่าค่ะ เปล่าไม่ใช่เพราะว่าร่มยังลื่นเลยอะ
<laughs> นี่จะหกล้มจริงๆแล้วนะครับไม่ใช่อะไรนะเพียกับมุกของคุณเนี่ยนะฮะเชอรี่
<laughs> สวัสดีค่ะคุณฉลิวชิวนี่
สวัสดีครับ
สามารถแบบแท็กเพื่อนแบบคุณฉลิวชิวแบบนี้มาดูได้เลยนะคะแบบว่าสมมติว่าเราเห็นอะไรดีๆนี่สามารถแท็กมาแบบนี้ได้เลย
ครับ
สวัสดีค่ะคุณไมมีนขอเบอร์โทรเบอร์โทรเนี่ยอยู่ที่แคปชั่นแล้วนะคะก็สามารถขึ้นไปดูได้เลยค่ะคุณไมมีนคุณแคทห้องครอบครัวเท่าไหร่คะอ่ะ
ครับผม ครับ ห้องครอบครัวจะอยู่ที่ 6,475 บาทนะครับผม
ก็คือห้องที่กำลังจะเข้าไปดูตรงนี้แล้วนะคะคุณแคท
ใช่ เข้าไปดู
เข้าไปดูพร้อมกันนะคะคุณแคทสิริเพชรนี่อันนี้ก็จะเป็นห้อง Family นะคะก็จุได้ทั้งหมด6ท่านด้วยกันเต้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 น
ครับ 6,475 บาทนะฮะย้ำอีกที
6,475 บาทนะคะ
นี่เปิดประตูเข้าไปนะครับเชอรี่เชิญครับ
สวัสดีค่ะ
ถอดรองเท้าก่อนด้วยนะฮะ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณชนิดา ตอนนี้เชอรี่กับเบสนะคะ อยู่ที่บ้านสับปะรดนะคะ เกาะเสม็ดนะคะ บริเวณอ่าวสับปะรดหรือว่าห่างจากหาดทรายแก้วเพียงแค่ 50 เมตรเท่านั้นนะคะ
ครับ นี่อันนี้ก็คือตัวอย่างภายในห้อง
สวัสดีค่ะ มาแล้วนี่เบสมีแบบคุณออยออยส์มามบอกว่าพิธีกรน่ารัก
พักนะฮะ ขอบคุณครับชมทั้งสองคนเลยใช่ไหม
<laughs> ใช่ฉันน่ารักกว่า ใช่ไหมคะ
<laughs>
คุณออยส์มัม
เกลียดความหลงตัวเองนี้นะครับ
<laughs> นี่นะคะ <laughs> นี่เมื่อกี้คุณแคทนี่บอกว่าอยากจะดูห้อง Family ใช่ไหมคะ นี่เลยนะคะ
<laughs> นี่เลย
อันนี้ก็คือห้อง Family นะคะการตกแต่งของที่นี่ก็แบบ
ครับ
คือก็จะไม่มีความเรียบแต่ว่า
ครับ เขาจะใส่สีที่มันแบบฉูดฉาดเข้าไปเพื่อเพิ่มแบบเขาเรียกว่าอะไรอะความน่าสนใจอะไรอย่างงี้ป่ะนะ
น่ารักอะ ใช่แล้วก็จะรู้สึกว่าสดใส แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยจำภาพในห้องนี้ไว้ให้ดี
ครับ
เพราะว่าห้องที่เราไปต่อไปอ่ะคือจะแบบ
ฉูดฉาดกว่านี้
คนละสีเลยคือเขาบอกว่าแบบแต่ละห้องอ่ะก็คือจะแบบตกแต่งไม่เหมือนกันนะคะ
เออ
ก็คือแล้วแต่อารมณ์เลยอย่างนี้
ครับ อื
แบบว่าห้องนี้สีนี้ห้องนี้สีนี้นะคะก็
ม ครับ
สวัสดีเพื่อนๆนะคะสำหรับใครที่มีคำถามเนี่ยก็สามารถเข้ามาสอบถามหรือว่าพูดคุยกันได้เลยนะคะ คุณเบญจวรรณเดินทางลำบากไหมคะสำหรับเด็กๆ ไม่ลำบากนะคะ ก็ตรงนี้ก็คือมีรถเข้ามาถึงเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็ไม่อันตรายนะคะ มีทางเดินอะไรอย่างนี้ปลอดภัยนะคะ
ใช่
แล้วก็คุณชินนานางพักได้กี่ท่านคะก็ที่พักที่นี่นะคะ เดี๋ยวรีบทวนนิดนึง
ครับ
อย่างห้องที่เราอยู่ตรงนี้พักได้
หกท่านนะฮะสามเตียงนะฮะเตียงละสองคน
6 ท่าน แล้ว ถูกต้องส่วนซ้ายกลางเนี่ยก็จะเป็นส่วนของห้องการ์เด้นพักได้3ท่าน
ครับ
และก็ห้องที่เป็นแบบว่า sea view seaside เนี่ยพักได้2ท่าน
ครับสำหรับ
ก็ทวนอีกครั้งนึงก็เป็น2 3 6
ครับมากับเพื่อนสองคนหรือว่ามากับคู่รักอย่างนี้นะก็ไปพักห้อ้งซีวิวกันแต่ส่วนใหญ่น่าจะเป็นคู่รักเนาะพักสองคนอะไรเงี้ย
ก็ได ใช่หรือถ้าเรามากับคู่รักเราจะเป็นห้อง Family ก็ได้เพราะเราแบบคู่รักแบบเป็นกลุ่ม <laughs> เป็นคู่รักหลายคู่ไง
อ๋อผมว่ามันคงสนุกสนานน่าดูนะ
<laughs> เป็นคู่รักหลายคู่นะคะ
<laughs> อ๋อจะได้เมาส์กันอะไรอย่างเงี้ยกลางคืนเออ
ไอแบบมาแบบกับกลุ่มเพื่อนอะไรเงี้ยมาปาร์ตี้กันนะคะ
ใช่ นะครับ
ปะไหนเบสพาไปดูห้องน้ำเพราะห้องน้ำมันก็น่ารักไม่แพ้แบบข้างนอกวะ
ครับผม นี่แหละครับผม
ไว้ต่อยแล้ว <laughs> สดใส
อ่ะ
สีเหลืองมาก
ครับ สีเหลืองเลยนะครับผมในห้องน้ำเนี่ยสดใสเลยเป็นสับปะรดเลยทีเดียวนะฮะ เสียงจะกล้องนิดนึงนะ
นะคะสวัสดีค่ะคุณชานิดาเดี๋ยวชาลีทวนนิดนึงนะคะนี่ตอนนี้ชาลีพามาอยู่ห้องน้ำที่บ้านสับปะรดนะคะอันนี้เป็นห้องแบบ
นะฮะ
Family นะคะก็ อยู่ที่บริเวณอ่าวสับปะรดนะคะอยู่ห่างจากหาดทรายแก้วเพียงแค่50 เมตรเท่านั้นนะคะส่วนราคาที่ชาลีแจ้งไปกับเบสเมื่อกี้เนี่ยหรือว่าใครที่ฟังไม่ทันดูในแคปชั่นได้เลยนะคะอันนั้นเป็นราคาเริ่มต้นเนี่ยก็รวมราคาห้องพักแล้วก็ค่าเรือไปกับรวมถึงที่จอดรถแล้วด้วยสังเกตดีๆราคาของรีสอร์ทที่เนี่ยคือจะเป็นแพ็กเกจที่รวมค่าเรือค่าที่จอดรถเรียบร้อย
ครับ ครับ ครับคือรวมทุกอย่างแล้วนะฮะมาก็จ่ายทีเดียวจะได้ไม่ต้องแบบหลายหลายที่อะไรเงี้ยนะฮะ
ใช่ ไม่กระจุกกระจิกรวมไปถึงอาหารเช้าด้วย
ไม่ยุ่งยาก ใช่ฮะ
คือมาก็แบบว่า full service ไปเลยนะคะตรงนี้เนาะมีใครถ้าเกิดว่าฟังไม่ทันสามารถถามใหม่ได้นะคะหรือว่าไปดูในแคปชั่นก็ได้ก็จะเป็นราคาเริ่มต้นเนาะหรือว่ามีคำถามอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยก็ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ถ้าเกิดว่าเชอรี่กับเบสสามารถตอบได้ก็จะตอบเลยนะคะถ้าตอบไม่ได้เราก็จะไป
ครับผม ครับ ครับ
เสาะแสวงหามาให้ทุกคนนะคะเพราะว่า
ฮะ
เราอยู่ในสถานที่ชิงชิง นะคะ
เมื่อกี้ก็จะเห็นนะครับว่าสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยก็จะมีอยู่แล้วนะฮะก็พวกสบู่นะฮะแล้วก็ยาสระผมไดร์เป่าผมก็มีให้นะฮะแล้วก็มีพวกกาน้ำร้อนด้วยอะไรอย่างนี้นะ
อ๋อใช่มีของใช้กระจุกกระจิกนะคะเอ้ยมีหลายๆท่านถามถึงห้อง2คนนะคะตอนนี้ใครที่กำลังสนใจห้อง2คนนี่ปักหมุดรอเลยชลิกำลังจะไปดูแล้วนะคะ
ครับผม ครับ
นี่ตอนนี้ก็เป็นบริเวณด้านนอกเนาะเดี๋ยวจะพาเดินไปนะคะเพราะว่านี่อยู่ด้านขวามือนี่แหละเดี๋ยวจะพามาชมวิวก่อนนะคะตรงนี้ก็จะเป็นวิวด้านนอกของบ้านสับปะรดนั่นเอง
ครับ คือความจริงมันก็เดินมาไม่ไกลนะครับก็คือถ้าสมมติออกจากบ้านมาก็ลงไปเลยก็ชายหาดหรือว่าจะไปหาดทรายแก้วที่เขาชอบไปเที่ยวกันนะฮะก็เดินไป50เมตรไม่ไกลอย่างที่บอกยูเซนโบวิ่งไป5วิก็ถึงแล้ว
ใช่ <laughs> แกแบบวิ่งไปคนเดียวไปนะคะนี่นะคะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ที่แบบว่าสามารถนั่งเล่นได้สำหรับใครที่แบบว่าโอ๊ยเบื่อหน้าบ้านตัวเองซึ่งหน้าบ้านจริงๆแล้วมีแบบมีมานั่งมีอะไรอย่างนี้นะแต่ก็ถ้าสมมติว่าอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยก็มานั่งตรงนี้ได้นะคะนี่ชลีก็พามาแวะชมนิดหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะคุณชินนานางมีครัวไหมคะครัวในห้องไม่มีนะคะมีแต่ร้านอาหารนะคะคุณชินนางคุณสิริพรห้องน้ำกี่ห้องคะแยกส่วนไหมพัก6คนเมื่อกี้3กี่ห้องนะที่เข้าไปเป็น
ครับ ครัวเหรอฮะ ครับผม ครับ เมื่อกี้มีห้องอาบน้ำ2ห้องแล้วก็ห้องน้ำที่เป็นห้องส้วม2ห้องนะฮะ
อ๋อ โอเคก็คือมีห้องน้ำ2ห้องส้วม2เนาะ
ครับถ้าห้อง Family นะฮะห้อง Family
อ๋อโอเคอันนี้ก็เป็นส่วนของห้อง
ครับ
Family
ครับ
โอเค คุณชนิตาจังหวัดอันนี้เป็นเกาะเสม็ดนะคะอยู่จังหวัดระยองนะคะ
ครับ ระยองย้ำกันอีกทีนะฮะเราอยู่กันที่บ้านสับปะรดนะเผื่อใครที่กำลังเพิ่งเข้ามานะฮะบ้านสับปะรดนะฮะตั้งอยู่บริเวณอ่าวสับปะรดของเกาะเสม็ดนะฮะจังหวัดระยองนะครับผม
ใช่ค่ะบริเวณก็อยู่นี่เลยตรงนี้เรียกว่าอ่าวสับปะรดหรือว่าห่างจากหาดทรายแก้วเพียงแค่50 เมตรเท่านั้น
ครับ
นะคะก็เดี๋ยวขอย้ำอีกนิดนึงนะคะคุณแพตตี้ราคาเท่าไหร่นะคะก็ราคาเริ่มต้นอยู่ที่
2,000 อะไรนะเอา
เอา อัญเชิญขอดูคัมภีร์ก่อนเยอะเยอะ
ได้แป๊บนึงนะฮะ 2,657 บาทนะฮะเพื่อข้อมูลจะได้ไม่คลาดเคลื่อนนะฮะแต่ความจริงอ่ะเราใส่ไว้ในแคปชั่นละนะฮะถ้าใครจำตัวเลขไม่ได้หรือว่าจดไม่ทันเนี่ยก็ไปดูในแคปชั่นได้นะฮะรวมถึงเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะฮะ
ฟังไม่ทัน ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นห้อง Family เมื่อกี้นะเผื่อแบบคนมาทันดู Family ไหนทวน Family อีกทีนึงก่อนเราจะไปห้อง Seaside
ครับ ห้อง Family ก็จะเป็นห้อง6คนนะครับ3เตียงเตียงละ2คนนะฮะซึ่งราคาห้องเนี่ยจะอยู่ที่ 6,475 บาท
อือฮึ
ครับผมข้างในก็จะมีห้องน้ำ ห้องอาบน้ำเนี่ย2แล้วก็ห้องส้วมนะฮะอีก2 ห้องนะฮะก็ถือว่าไม่ต้องแย่งกันมากมายเลยใช่
2 แล้วก็มีพื้นที่ส่วนกลางด้วยแบบสามารถแบบว่ามาเล่นกันได้ด้วยนะคะ
นะฮะมีทีวีอะไรให้นั่งดูกันนะฮะ
เสร็จสรรพนะคะนี่มีคนถามว่ามี Wi-Fi ไหมครับมีค่ะมี Wi-Fi บริการนะคะรีสอร์ทที่เกาะเสม็ด นะคะก็บริเวณตรงนี้นะคะบริเวณหาดที่เห็นด้านหน้าเนี่ยที่เป็นอ่าวสับปะรดเนี่ยสังเกตเห็นได้ว่าอาจจะมีก้อนหินเยอะนะคะดังนั้นน่ะเขาก็เลยจะไม่แนะนำให้ลงไปเล่นน้ำ
ครับ เพราะว่ามันจะลื่นด้วยเนาะอันตรายนะครับ
ใช่คือก็จะมีก้อนหินเยอะอะไรอย่างนี้แต่ว่าไม่ต้องกลัวเพราะว่าอยู่ห่างจากหาดทรายแก้วเพียงแค่50 เมตรเท่านั้น
ครับผม
หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าหาดทรายแก้วแบบทำไมถึงพูดบ่อยอะไรเงี้ยหาดทรายแก้วก็คือเป็นหาดที่แบบสวยงาม
ครับ
มากๆนะคะของเกาะเสม็ดก็คือเขาจะไปเล่นน้ำกันตรงนั้นเป็นศูนย์รวมความสวยงาม
ครับ อ๋อเป็นหาดขึ้นชื่อของที่นี่เลยว่างั้นนะฮะอ๋อ
ถูกต้องนะคะ
ครับผม
ใช่แล้วก็เป็นแบบเป็นเมืองของแบบของเกาะเสม็ดเลยคือเป็นศูนย์รวมทุกสิ่งอย่างก็คืออยู่ตรงนั้นเล้ยหาดทรายแก้วก็คือแบบ
อ่าเหรอ โอ ครับผม
คือถ้าเกิดว่าตรงเนี้ยมันก็จะค่อนข้างสงบแต่ถ้าเราเดินไปอีกเพียงแค่ชั่ววูบลมหายใจอ่ะ
ครับ 50 เมตรบอกแล้วฮะว่ายูเซนโบวิ่งไป5วิเพราะฉะนั้นคนธรรมดาอย่างเราเนี่ยก็คงถ้าเดินไปนะคงไม่เกินสัก1 นาทีนะครับก็คงถึงแล้วนะฮะ
ไปลองกัน
ถ้าไม่เดินแบบช้ามากจนเกินไปนะฮะ
นะ ค่ะนะคะแล้วก็คุณแอนเมื่อกี้ตอบไปเรียบร้อยแล้วนะคะห้อง Family ไม่แน่ใจว่าฟังทันไหมนะคะคุณชนิตาถ้าไปเป็นครอบครัวเท่าไหร่2คนราคาเท่าไหร่เนาะเมื่อกี้น่าจะฟังทันไปแล้วเนาะเมื่อกี้เชอรี่ทวนไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ
ครับผม
แล้วก็คุณแคทมีที่ดำน้ำไหมคะเกาะเสม็ดเกาะเสม็ดมีที่ดำน้ำนะคะแต่ว่าบริเวณตรงนี้ก็จะดำไม่ได้ก็สามารถซื้อแพ็กเกจดำน้ำแพ็กเกจทัวร์อะไรอย่างเงี้ยก็ไปดำน้ำกันให้เต็มสูบเลยซึ่งเดี๋ยวเชอรี่กลับไปก็จะมีไปดำน้ำเหมือนกัน
ครับ ใช่ ครับ ครับ ครับเดี๋ยวเราติดตามกันในไลฟ์อื่นๆนะฮะ
แล้วก็จะ ใช่แล้วก็จะเก็บบรรยากาศมาฝากกันนะคะคุณชานิตาหาไม่เจอ
ครับ
อันนี้ทวนราคาอีกทีนึง
ครับผม
มาเพื่อทุกคนนะคะเพราะว่าเพื่อนๆจะสนใจเยอะอะ
ครับ อ่ะ
ทวนราคานะคะเอาห้องตรงนี้เลยห้อง
นะฮะ
sea side ที่เป็นห้อง2คนเล็กสุด
ที่เรากำลังจะเข้าไปเนี่ยนะฮะ
เท่าไหร่เอ่ย
ห้อง Seaside เนี่ยจะอยู่ที่ 3,150 บาทนะครับสำหรับ2คนก็คือจะมองเห็นทะเลเลยนะฮะก็ถ้ามาพักกัน2คนเนี่ยก็มาห้อง Seaside นี่ได้นะครับผม
แล้วก็ห้อง Garden View ก็คืออยู่ด้านหลังนะคะ
ครับผมส่วนห้อง ครับ ด้านหลังหน่อยนะเดินไกลหน่อย
ก็เป็น 3คน
ครับ
อันนี้อยู่ที่
2,657 บาทครับผม
ก็คือต่างกันเล็กน้อยนั่นเอง
ครับผมก็จะพักได้3คนนะฮะ
แล้วก็
ส่วนสุดท้ายก็คือห้อง Family นะฮะซึ่งจะพักได้6คนนะครับผมก็ราคาอยู่ที่ 6,475 บาทครับ
โอเค
นะฮะครบถ้วนสมบูรณ์นะฮะแต่ความจริงมีอยู่ในแคปชั่นถ้าอย่างที่บอกถ้าใครจดไม่ทันหรือว่าจำข้อมูลไม่ได้เนี่ยก็ไปดูในแคปชั่นอีกทีมีทิ้งเบอร์โทรเว็บไซต์ที่จะเข้าไปจองได้ด้วยนะฮะ
โอเค ถูกต้องค่ะหรือใครที่แบบว่ายังฟังไม่ทันแล้วก็แคปชั่นเนี่ยอาจจะไม่ละเอียดพอก็ทิ้งคำถามทั้งหมดทั้งมวลไว้เลยเดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะไปตามตอบในคอมเมนต์นะคะ
ครับ ครับ ครับผม
แล้วก็ตอนนี้นะคะก็ใกล้จะถึงเวลาที่เราจะเข้าไปชมห้องนี้แล้วที่น่าจะเป็นปริศนาของเพื่อนๆอยู่
ใช่
นี่นะคะย้ำอีกรอบนึงว่าเรากำลังจะเข้าไปห้องที่เป็นห้อง2คนและห้อง sea side
ครับ
ให้เห็นก่อนว่าเห็นวิวอะไรบ้าง
ฮะ
ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไปอยู่ห้องนี้เราก็จะได้วิวแบบนี้
ครับและเราอยู่ที่บ้านสับปะรดจังหวัดระยองเกาะเสม็ดนะฮะเกาะเสม็ดจังหวัดระยองย้ำกันอีกทีนะฮะตอนนี้เราอยู่กันบนเกาะนะครับเกาะเสม็ด
ถูกต้อง เสร็จ
<laughs> รอเชอรี่พูดอยู่เลย
เกาะเสม็ดเสร็จพวกเราไง
เสร็จพวกเรา
จะอะไรล่ะเสร็จพวกเราก็คือแบบพวกเราเนี่ยมาเก็บเกี่ยวอะไรอย่างงี้นะคะปา
นะฮะ เข้าไปเลยนะฮะเชอรี่คนดูรอนานแล้วนะฮะ
นี่ อันนี้ก็จะเป็นให้ดูภาพรวมก่อนก็จะมีความเป็นแบบว่ากระท่อมกระท่อมอะไรอย่างงี้
ครับผม
นะคะก็นี่เห็นไหมคะว่ามีระเบียงด้วยสามารถมาแบบ เฮ้ยเป็นยังไงบ้างวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
ทะเลอะไรอย่างนี้
นี่นะคะก็มีระเบียงมีที่นั่งส่วนตัวนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะแบบว่าพักได้2คนนะคะไม่สามารถเสริมเตียงได้นะคะ
ครับ
ก็เดี๋ยวเชอรี่จะพาไปดูด้านในกันนี่ ให้ดูบริเวณด้านนอกก่อนนะ
คือบอกแล้วว่านะฮะหาเชิญครับคุณเชอรี่เดี๋ยวผมรออยู่ข้างนอกดีกว่าเนาะเหมาะกับผู้หญิงอย่างคุณมากนะครับห้องแบบนี้
เพราะเราเป็นผู้หญิงที่สดใสนะคะ แต่เรามาเจอห้องนี้เรารู้สึกว่าห้องสดใสกว่า นี่นะคะ บรรยากาศตรงด้านหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นห้องซีวิวก็คือห้องพักที่สามารถพักได้2คน
ครับ ครับสีสันฉูดฉาด
และรา ถูกต้องและราคาอยู่ที่เพียงแค่
อ่ะ 3,150 บาทเท่านั้นนะฮะ
ใช่แล้ว แล้วก็จะได้บรรยากาศแบบนี้ได้วิวทะเลแบบนี้นะคะก็อุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ของตกแต่งเนี่ยก็ไม่มากไม่มายนะคะ
ครับผม
ก็คือแบบน่ารักครุครินะคะ ก็สามารถแบบถ้าอยากได้อะไรมากมายเนี่ยก็เดินไปหาดทรายแก้วเพียงแค่ 50 เมตรเท่านั้นทดสอบเตียง
บอกแล้วว่าราคานี้นะครับรวมค่าที่จอดรถค่าเรือไปกลับแล้วก็ค่าอาหารเช้าด้วยนะฮะ
ถูกต้องก็ราคาก็จะเป็นแพ็กเกจถูกต้องอย่างที่เบสบอกเลยนะคะ
include เลย ครับผม
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวแวะทักทายฮัลโหลเพื่อนแป๊บนึง <laughs> ขอบคุณค่ะคุณฉลิว คุณอูไปหลายครั้งแล้วแต่ไม่เคยมาตรงนี้ ถ้าสมมติว่ามาเสม็ดก็แนะนำนะคะ เป็นอีกที่พักหนึ่งที่เชอรี่กับเบสแนะนำไว้เนาะแบบ
ใช่ครับ
น่ารักเหมาะกับคนน่ารักอย่างฉันไม่ใช่แก
อ่ะ
<laughs> แต่ก็คุณณัฐวัฒน์น่าไปจังค่ะ คุณกิ่งกาญจนารีสอร์ทน่ารักรีสอร์ทน่ารักแล้วพนักงานก็น่ารักด้วย
<laughs> ครับ
แล้วก็เมื่อกี้ชอบแบบน้ำแบบ welcome drink มาก
ครับ
เป็นน้ำแบบ น้ำใบเตย สรุปมันคือน้ำใบเตย
ใช่
<laughs> เราก็
น้ำใบเตยเราดูว่าน้ำเก๊กฮวยอันนี้ก็นึกว่าน้ำรังนก
<laughs> ไปกันใหญ่เลยค่ะนี่ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำนะคะ
<laughs> แต่ละคนนะฮะ
เป็นส่วนของห้องน้ำก็คือแบบอุปกรณ์นู่นนี่นั่นก็มีครบ มีไดร์เป่าผม มีผ้าเช็ดตัวมีโอ้โห
ครับ
มีเครื่องทำน้ำร้อน มีอะไรแบบสารพัดนะคะ มากมายนี่
อย่างที่บอกนะครับว่าห้องนี้เนี่ยจะนอนได้แค่2คนเท่านั้นเพราะว่าด้วยขนาดของห้องด้วยนะความจริงเขาก็อยากจะเสริมเตียงให้เราแหละแต่ว่าห้องมันเล็กไงนะฮะก็คือก็เลยให้นอนแค่2คนสบายๆสำหรับคู่รักอะไรหรือว่าคนที่มากันเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะและอย่างที่บอกว่าที่นี่เขาต้อนรับ
ใช่ ใช่ค่ะ
อะไรนะ
กลุ่มของ LGBT นะคะ
อ่าใช่ใช่ใช่นะผมจำชื่อไม่ได้
LGBT หรือว่าเป็นกลุ่มรักข้ามเพศอะไรอย่างเงี้ยเขาต้อนรับเนี่ยคือเขามีธงไว้เลยซึ่งจริงๆอ่ะทุกรีสอร์ทบนเกาะเสม็ดเขาก็ต้อนรับหมดแหละ
ครับผม ธงหลายสี
แต่ว่าที่นี่เขาก็แบบว่าเหมือนว่าเขาก็มีธงไปเลยว่าให้ชัดเจนแล้วคน
ครับ อ๋อเขาก็แสดงตัวชัดเจนเลยนะฮะ
ใช่เขาเห็นแบบคนเห็นก็จะแบบโอ๊ยอุ่นใจนะคะ
อ๋อครับผม
นี่นะคะ เห็นไหมว่าแบบมันน่ารักขนาดไหนหมอนเอยอะไรเอยโคมไฟเอยแบบดีงามนักเลยนะคะ
ครับ
คุณกฤษดารวมอาหารเช้านะคะ คุณณัฐวัฒน์ขอบคุณค่ะ คุณอูขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ คุณเพนพาคุณแคท มีที่จอดรถนะคะ จะเป็นอยู่ด้านบนเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเราเอาภาพนิ่งมาให้ดูละกันเนาะ
ครับ
ก็เดี๋ยวติดตามในเพจของพวกเราตอนนี้เนาะ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ตอนไลฟ์ของพวกเราเดี๋ยวเราพาไปดูห้องพักแล้วก็บรรยากาศรอบนอกกันนะคะ
ครับ
คุณเอ๋หาดอะไรคะ ตรงนี้ก็คือ
อันนี้เขาเรียกอ่าวสับปะรดนะฮะแต่เราอยู่ที่บนเกาะเสม็ดนะครับผมตอนนี้เราอยู่กันบนเกาะเสม็ดย้ำอีกครั้งเราอยู่ที่รีสอร์ทบ้านสับปะรดนะครับผม แล้วก็อยู่บนเกาะเสม็ดนะฮะตั้งใกล้กับอ่าวสับปะรดนะครับหรือว่าอยู่ใกล้ๆกับหาดทรายแก้วเนี่ยเดินเพียงแค่50เมตรเพียงเท่านั้นนะฮะเราก็จะมาถึงที่พักแล้วนะครับ
ถูกต้องก็คือแบบสะดวก คือสะดวกแล้วก็เดินทางสะดวกด้วยแล้วก็แบบเล่านิดนึงเท้าความย้อนกลับไปเวลามาเกาะเสม็ดก่อนคืออย่างนี้คือเชอรี่เนี่ยเลือกมารีสอร์ทที่อยู่ในเครือเขาเรียกว่า
ครับ
SamedResorts
อ่าใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีที่จอดรถแบบเป็นของเครือ SamedResorts เลยก็คือหนึ่งในนั้นก็มีบ้านสับปะรดด้วยดังนั้นที่จอดรถเนี่ยก็จะมีคนดูแลแล้วก็จอดฟรีคือราคาเนี่ยก็จะรวมอยู่ในค่าที่พักอาหารเช้าแล้วก็ค่าเรือนะคะซึ่งที่จอดรถเนี่ยอยู่ที่ท่าเรือเสรีนะคะที่บ้านเพเสรีบ้านเพนั่นเอง
อืม ครับ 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 ครับ
เนาะก็เป็นที่จอดรถในเครือ
ครับ
ถ้าเกิดรีสอร์ทไหนที่อยู่ในเครือเนี้ยก็สามารถแบบ มาจอดได้นะคะ
ครับ เพราะฉะนั้นใครที่ขับรถมาเนี่ยนะฮะก็ไม่ต้องห่วงนะครับผมเราก็เอาที่จอดรถเนี่ยเราก็เอารถเนี่ยจอดไว้ที่จอดรถนะฮะแล้วเราก็นั่งเรือมานะครับสบายๆนะครับผมก็มาเช่ารถที่นี่แล้วก็ขับมาก็ได้หรือว่ามีบริการรถรับส่งของโรงแรมได้ด้วยนะฮะ
ใช่แล้วโอ้ย ก็นะคะก็เป็นบรรยากาศแบบสบายๆเนาะอันนี้เราก็แบบว่าออกมาก็เจ่อหาเลยเอ้ยมีราวตากผ้าอยากให้ดู
ใช อ้าวเหรอ เกือบนั่งแล้ว
เฮ้ยคือเพื่อนๆเคยมีปัญหาไหมแบบว่าเราไปเที่ยวทะเลอะแล้วเราก็ไม่รู้จะเอาเสื้อผ้าไปตากไว้ไหนอะเราก็มาตากไว้แบบพวกระเบียงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เออใช่ใช่ใช่นะฮะ
แล้วตื่นเช้ามาหายค่ะ
<laughs> คือปลิวลงไปข้างล่างแล้วเพราะลมมันแรงนะฮะ
คือปลิวเลยปลิวไปบ้านอื่นอะไรอย่างเงี้ยนี่แบบเขาแสดงว่าเขาแบบใส่ใจผู้พักอย่างเราจริงๆนะคะ
ฮะ ครับ ถ้าผ้าเช็ดตัวไม่เท่าไหร่นะฮะถ้าพวกแบบอะไรที่มันอยู่ข้างในอะ
เครื่องใน <laughs> ปลิว
<laughs> เขาก็จะรู้เลยหมดเลยนะครับ
รู้กันหมดเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณแพรวแพรคุณจันยาสุนัขพักด้วยได้ไหมคะเดี๋ยวสอบถามให้นะคะคุณจันยา
ครับผมเดี๋ยวสอบถามให้นะครับ
คุณรุทัยรัตน์สวยคุณแพรสวยๆคุณอธิชาติไม่เป็นไรค่ะหาโอกาสมานะคะคุณอธิชาติคุณแคทราคาวันศุกร์เสาร์ห้องขึ้นไหมคะยังไงกริ้งเข้ามานะคะเพราะว่าโดยปกติแล้วว่ารีสอร์ทที่พักเขาก็จะแบบ
ครับ ใช่เขาจะ vary ตามแบบเทศกาลหรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์อย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ก็โทรกันเข้ามาเนาะแต่ว่าราคาที่เราบอกเนี่ยก็เป็นแบบราคาเริ่มต้น
ใช่นะ ใช่ครับ
นะคะเป็นราคาของวันนี้นะคะ
ครับ
ก็เป็นเรือแบบไหนคะน่ากลัวไหมคะเรือที่เรานั่งมานะคะคุณวันนาก็คือเขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าเรืออะไรอะเดี๋ยวรีบหาชื่อเรือที่มันถูกต้องก่อนนะคะเรือที่นั่งมาจากเสรีบ้านเพใช่ไหมคะ
ครับ ครับก็จะเป็นผมอธิบายลักษณะดีกว่าผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรเนี่ยก็จะเป็นเรือสองชั้นนะฮะแต่ไม่น่ากลัวนะครับนั่งแบบสบายๆนะครับผม
อ๋อ
มาถึงประมาณ45นาทีเนาะจากบนฝั่ง ระยองนะครับนั่งมา 45 นาที
อันนี้ประมาณ 30นาทีรู้สึก
อ๋อ 30นาทีเหรอ
เสม็ดเร็วกว่า40 30นาที30นาทีจากท่าเรือเสรีบ้านเพ
อ๋อนะฮะ ครับผม เรือก็ไม่ได้แบบสปีดโบ๊ทขับซิ่งนะครับ speed ประมาณ20กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเพราะไม่ต้องห่วงก็กินลมชมวิวไประหว่างทางนะฮะ
ใช่ค่ะคุณอาทิตย์ถามว่าฝนตกไหมครับ
ช่วงเรามานี่ฝนตกช่วงเช้าเนาะ
มันตกแค่วันแรกแล้วก็มันก็ไม่ตกอีกเลยแล้วมันก็ร้อนแบบร้อนหมกร้อนไหม
แต่เมื่อเช้าฝนตกนะเธอ
<laughs> เอาจริงป่ะ
คือใช่คือฉันเนี่ยตากผ้าเช็ดตัวไว้แล้วก็ ตากกางเกงไว้เช้ามามาเก็บอ้าวทำไมเปียกดูข้างนอกโอ้โหเปียกหมดเลยคือมันตก
เออ อ้าวจริงเหรอ
ตอนเช้าใช่แต่ว่าพอสายๆที่เราตื่นเนี่ยก็หยุดตกแล้วนะฮะ
อ๋อนี่ มีหน้าล่ะเสื้อก็ไม่แห้งเหมือนกันต้องสงสัยต้องเอามาตากแดดอีกทีหนึ่งนะคะ
ทำไม ใครที่ดูไลฟ์หลายๆไลฟ์เนี่ยอาจจะสังเกตว่าผมเนี่ยใส่กางเกงตัวเดิมนะครับผม
เออฉันก็สังเกตไม่ต้องคนอื่นหรอก
ว่าอีกตัวนึง เปียกไปแล้วนะ
เบิร์ด นะคะคุณวรรณาขอบคุณค่ะไม่เป็นไรค่ะยินดีค่ะคุณปุ๋ยพาดูห้องข้างในหน่อยค่ะอ๋อเมื่อกี้เพิ่งเข้าไปดูนะคะก็คุณวรรณาไม่เป็นไรเพราะว่าไลฟ์วันนี้เดี๋ยวพวกเราจะโพสต์ไว้เนาะสามารถดูเป็นออฟไลน์ได้นะคะ
ครับ ใช่ ดูย้อนหลังก็ได้หรือว่าเรามีแบบวิดีโอที่เราเก็บไฮไลท์ไว้นะฮะว่าเราไปที่ไหนมาบ้างอันนี้ก็รอติดตามในเพจได้เหมือนกันนะเราเก็บไว้ให้ทุกคน
อันนี้ก็รอ ถูกต้อง
ละเอียดมากเลยนะฮะใครที่แบบคิดว่าไลฟ์เนี่ยยังไม่เพียงพอก็ลองไปดูในวิดีโอที่เราเก็บไฮไลท์ไว้ให้ย้อนหลังก็ได้นะฮะ
ใช่เลยส่วนใครที่จะดูย้อนหลังไลฟ์วันนี้นะคะก็เท้าความนิดนึงก็จะได้เห็นบรรยากาศห้องทั้งหมด2ห้องห้องแรกที่ไปดูตรงด้านนู้นนะคะก็จะเป็นห้อง Family
ครับ
ก็คือพักได้6ท่านเนาะส่วนห้องที่อันที่2ที่เข้ามาดูเนี่ยก็เป็นห้อง
ใช่
Seaside นะคะพักได้ 2ท่านเนาะก็สามารถย้อนไปดูได้นะคะที่นี่เลยบ้านสับปะรด
ครับ ครับ ครับผม เป็นยังไงกันบ้างทักทายหน่อยซิตอนนี้มีใครอยู่กับเราบ้างนะฮะในช่วงสายๆประมาณนี้นะฮะ แล้วก็นะฮะเดี๋ยวเรากำลังจะดูวิวนะฮะตอนนี้ก็ให้กล้องแพลนไปที่วิวด้านหน้าของที่พักของเรานะครับผมซึ่งจะอยู่ติดทะเลเลยนะฮะย้ำกันอีกทีนะครับว่าตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านสับปะรดนะครับเกาะเสม็ดนะครับผม ซึ่ง ที่เรายืนอยู่นี้นะฮะก็จะเป็นห้อง Seaside นะครับผมราคา 3,150 บาทพักได้2ท่านนะครับแล้วก็ห้องที่เราไปมาเมื่อกี้คือห้อง Family นะครับสำหรับ6คนนะครับผม 6,475 บาทนะครับสำหรับราคา นะฮะ คุณพลอยเง็กบอกว่าน่ารักทั้งคู่เลยขอบคุณมากนะครับผมสำหรับคำชมนะฮะ ความจริงบอกมาเจาะจงก็ได้นะครับถ้าแบบไม่ต้องเกรงใจเชอรี่นะครับถ้าคิดว่าเชอรี่เนี่ยหน้าตาไม่ดีนะฮะล้อเล่นล้อเล่นนะครับผม
ร้ายอ่ะ
คุณ หนิงคุณหนุง อะไรนะถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยนะครับบอกว่าขอดูห้อง3ท่านหน่อยค่ะห้อง3ท่านเนี่ยพอดีว่าวันนี้
เต็ม
ที่พักเต็มนะฮะเราก็เลยไม่สามารถเข้าไปดูได้เนาะเพราะว่าเป็นแบบของแขกเขาอะไรอย่างนี้นะฮะ
ใช่ก็สามารถเข้ามาดูในเว็บไซต์ของบ้านสับปะรดได้เลย
ใช่ใช่นะครับ
นะคะก็นอกจากบรรยากาศเกาะเสม็ดแล้วนี่เบสอยากจะเล่านิดหนึ่งว่าพวกเราชิลไปไหนเนี่ยช่วงนี้เนี่ยเรามีไปทริปต่างประเทศด้วยก็เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มคนหนีร้อน
ครับว่า อือหืออือหือ อ่า
<laughs> แต่พวกเราเนี่ยเป็นคนสู้ร้อนนะคะแล้วก็มาเกาะเสม็ดกันเนาะ
เขาหนีร้อนไปพึ่งเย็นนะฮะเราหนีร้อนมาเจอร้อนอีกทีหนึ่ง <laughs> เออใช่
หนีร้อนมาเจอแบบร้อนกว่า ซึ่งสถานที่ที่เขาหนีร้อนกันไปเนี่ยเมื่อว่าอาจจะมีคนเห็นแวบๆแล้วก็คือเราอยู่บนเรืออยู่บนเรือที่ไปล่องน่านน้ำสิงคโปร์กันนะคะก็
ครับ เรือสำราญ นะฮะไม่ใช่เรือไททานิกนะ
เราสำราญจริงๆเป็นเรือ16ชั้นนะคะก็ไปย้อนดูได้ก็คือจะมีบรรยากาศนี่สิงคโปร์1
<laughs> ครับผม
2คืออิตาลีนะคะก็คือประเทศอิตาลีก็คือเราจะมาไลฟ์กันแบบว่าให้ดูบรรยากาศกันแบบจะๆเลยเผื่อว่าจะเป็นเขาเรียกว่าแบบ
ครับ
dream destination ของใครหลายๆคน
ครับผม
ก็สามารถมาดูต่อจากไลฟ์วันนี้ได้และที่สำคัญก็คือวันนี้เชอรี่มีของดีมาฝากอีกแล้วนะคะแต่ว่าไม่ใช่ที่เกาะเสม็ด
มีอะไรเอ่ย ฮะที่ไหน
ก็วันนี้นะคะเวลาบ่าย 2 โมงนะคะก็จะมีการแจก voucher นะคะจากเกาะล้าน
ครับ
นะคะก็มีการไม่ใช่แจกสิขาย voucher ก็คือเป็นราคาพิเศษ
แจกอะไรอ่ะ อ๋อขาย voucher ราคาพิเศษ
แจกก็เกินไป อะไรจะรวยเบอร์นั้นนะคะนั่นก็คือเรามี
<laughs> ครับผม
voucher ราคาพิเศษนะคะที่เกาะล้านนะคะเวลาบ่าย
ครับ อืม
2 โมงอันนี้นะคะที่พักก็คือ
อ๋อ
เกาะราวิรานะคะ
ราเวรา
ราเวราริเวรา
ริเวรา
ริเวรานะคะที่เกาะล้านนะคะก็มี voucher ราคาพิเศษก็ฝากเพื่อนๆดูนะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจ
อ๋อ ครับใครที่อยากได้แบบ gift set voucher ไปเที่ยวเกาะล้านราคาพิเศษนะฮะก็อย่าลืมนะฮะ
ใช่แล้วก็อย่าลืมอิตาลีสิงคโปร์ด้วย
ติดตามกันด้วย บ่ายสองใช่ไหมนะฮะ
และที่สำคัญอย่าลืมอย่าลืมอีกทีนึงอย่าลืมพวกเรา <laughs> ก็คือพวกเราก็ยังคงอยู่เกาะเสม็ดต่อไปนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเชอรี่กับเบสจะพาไปชิลที่เกาะเสม็ดที่ไหน
<laughs> ครับผม ใช่นะครับ
เดี๋ยวเราจะไปแบบไปเสม็ดไปแบบไปเก็บให้เบ็ดเสร็จเลยเอามาให้ทุกคน
ครับเดี๋ยวขอตอบคอมเมนต์นิดนึงนะฮะคุณวาน่านะครับแวนน่าหรือเปล่าเขาบอกว่าอย่าลืมรีวิวอาหารด้วยนะคะได้เลยเดี๋ยวเราจะมีรีวิวอาหารให้ด้วยเนาะ
หน้าตาเป็นประกายเชียว
แล้วก็คุณภูสางนะครับบอกว่ามีอาหารเช้าไหมครับรวมอาหารเช้าแล้วนะราคานี้นะฮะ
รวมแล้วนะคะ
คุณอาทิตย์บอกว่าน้ำหน้ารีสอร์ทลงเล่นได้ไหมครับมีหินเยอะไหมครับตอนนี้น้ำหน้ารีสอร์ทเนี่ยจะลงเล่นไม่ได้เพราะว่ามันเป็นหินเยอะค่อนข้างอันตรายมันจะลื่นนะฮะแต่ว่าอย่างที่บอกคือที่พักที่นี่เนี่ยบ้านสับปะรดนะเกาะเสม็ดเราย้ำกันอีกทีนะครับอยู่ห่างจากหาดทรายแก้วเพียงแค่50เมตรเท่านั้นเดินไปแป๊บเดียวถึงแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ได้เล่นน้ำนะฮะได้แน่นอนสำหรับคนที่อยากมาทะเลและอยากมาเล่นน้ำนะครับผม
ใช่ ถูกต้องถ้าเกิดว่าใครชอบบรรยากาศแบบนี้นะคะก็ฝากบ้านสับปะรดนะคะที่มาแจกความน่ารักสดใสใช้ไรโดนใจวัยรุ่นนะคะก็แบบที่นี่เลยบ้านสับปะรดนะคะและที่สำคัญก็คือก่อนจากกันวันนี้ถ้าเกิดอยากได้
ครับ ครับผม <laughs> ครับ
gift voucher ราคาพิเศษพิเศษนะคะจากเกาะล้านนะคะที่รีสอร์ทริเวร่านะคะ
ครับ ครับ
ริเวร่า
ริเวรานะฮะ
ก็บ่าย 2 โมงวันนี้และถ้าเกิดว่าใครอยากดูบรรยากาศหนีร้อนนะคะที่อิตาลีแล้วก็สิงคโปร์ก็ติดตามพวกเราในชิลไลฟ์ในช่วงต่อๆไปและสำหรับตอนนี้เชอรี่กับเบสก็ขอร่ำลาไปด้วยบรรยากาศสับปะรดสับปะรด
ครับ ครับผม ครับผมและอย่าลืมติดตามพวกเราต่อไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ